Seed Insomnia.
ดีเจอ้น The Barrier เผ่าพันธุ์นักล่าผู้ฝ่าทุกขวากหนามจนค้นพบพลังแห่งการปัดป้อง
ว้าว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  สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านเลยนะฮะ ขอต้อนรับนะครับคุณผู้ฟังกลับเข้าสู่ Seed Insomnia นั่นเองนะฮะ อยู่กับผมดีเจอ้นอัตพงษ์อัตกิจกุลนะครับ อยู่กันยาวๆเลยตั้งแต่ตีสามถึงหกโมงเช้านะฮะ อยู่กันเป็นเพื่อนผมหน่อยละกันนะฮะ ยังไงผมเองก็จะรับใช้คุณผู้ฟังนะครับกันยาวๆเลย อยากฟังเพลงอ่าอะไรนะฮะ ก็ส่งเข้ามาเลยนะครับที่ สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะครับ หรือว่าจะโทรมาคุยกันหลังไมค์เป็นเพื่อนนะครับ เพื่อจะกระตุ้นผมไม่ให้หลับอะไรอย่างงี้ เออ ศูนย์สอง สองสี่ห้า เจ็ดหนึ่งแปดสาม นะครับ โทรเข้ามาคุยกันได้เลย ซึ่งตอนนี้นะครับ ใครก็ตามนะฮะ อยากจะเรียกว่าติดตามข่าวสารนะครับ เกี่ยวกับอ่าคลื่นของเรานะฮะ ทาง Seed หรือว่าจะอ่าติดตามว่าจะมีศิลปินคนไหนนะครับ ที่จะมา Seed กับเราบ้างอ่าหรือว่าจะมาเป็นในช่วง Seed Interview หรือว่าอะไรก็ตามนะฮะ ก็สามารถติดตามได้แล้ว ตอนนี้ก็มี Facebook นะฮะ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไอ แอม ซีด นั่นเองนะครับ I A M S E E D นะครับ หรือว่าจะเป็นทาง Twitter ก็มีแล้วนะฮะ ก็ search มาเลยนะฮะ at I am seed เก้าสิบเจ็ดจุดห้า นั่นเองนะครับนะก็ขอขอบคุณนะฮะ เรียกว่าเหล่าหัวกะทิทั้งหลายที่ทำให้โลกเราใกล้กันมากขึ้นนั่นเองนะครับ ขอบคุณด้วยนะฮะสำหรับโซเชียลเน็ตเวิร์กทั้งหลายเลย เอาละฮะต้นชั่วโมงอย่างนี้นะครับผมมีเพลงเรียกว่าเบาสบายนะครับมาให้ฟังกันนะฮะก็เริ่มต้นเลยนะฮะจาก Musketeers นั่นเองนะฮะกับเพลงของขวัญนะครับซึ่งเพลงนี้ก็ถือว่าเคยเป็นเพลงที่โด่งดังมากเลยนะครับแล้วก็แน่นอนฮะกับผลงานเพลงของเพลงกาวด้วยนะครับกับ Soulmate นะฮะเป็นเพลงที่ฮิตมากสมัยผมยังวัยกระต่อกระแตะ นะคอซองเลยทีเดียวนะครับหลายคนก็ไปลองไปฟังกันดูแล้วกันนะครับเหมือนเดิมเลยอยากฟังเพลงอะไรนะฮะ สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ส่งเข้ามาเลยครับ และนี่ก็คือผลงานเพลงนะครับจากเก้าอี้ไม้นั่นเองนะฮะเรียกว่าเป็นเพลงอ่าเป็นศิลปินสุดแนวเลยนะฮะก็มาจาก Lexo Seed ของเราด้วยนั่นเองนะครับอ่ากับเพลงบอกไม่หลอกนั่นเองเคยไต่ชาร์ตอันดับอ่า Seed Chart Top ยี่สิบของเราด้วยนะฮะแล้วก็ยังมีของอ่าพี่ก้อนณัฐพลนะครับสีจอมขวัญนะฮะกับอีกครั้งนั่นเองแล้วก็ยังมีพิจิกานะครับกับเหงาอยู่ดีนะครับแล้วก็เพลงนี้ต้องบอกว่าไม่ได้เปิดนานมากเลยนะฮะของซินเดอเรลล่านั่นเองฮะกับให้อภัยสักครั้งหนึ่งแล้วก็มีผลงานเพลงจากบี้สควิดด้วยนะฮะซึ่งตอนนี้อยู่อันดับที่สองของ Seed Chart Top ยี่สิบของเรานะครับกับคนเดิมของเธอนั่นเอง อยู่กับเรามาถึงหกสัปดาห์เลยนะฮะซึ่งขึ้นอันดับอันดับที่หนึ่งนะครับแค่สัปดาห์เดียวเท่านั้นนะฮะเพราะฉะนั้น ในอาทิตย์นี้นะฮะต้องบอกว่าแฟนคลับของหนุ่มบี้ก็ สุดฤทธิ์เลยนะฮะเรียกว่าให้กำลังใจกันเต็มที่เลยแล้วกันเอาละฮะตอนนี้ก็เรียกว่าเข้าสู่ท้ายชั่วโมงแรกแล้วนะครับก็ขอฝากทิ้งท้ายเลยหลังเบรกนะฮะสองเพลงเลยนะฮะจากสาวสุดเซอร์เลยนะฮะปลามี่กับคิดมากนะฮะแล้วก็ยังมี พี่เบนชลาทิศด้วยนะครับกับเพื่ออะไรนะฮะส่วนชั่วโมงหน้านะครับผมมีเรียกว่าหนึ่ง topic ดีๆนะครับอยากจะมาเรียกว่าแชร์ไอเดียนะครับกับคุณผู้ฟังทุกท่านเลยนะฮะจะเป็นอะไรรอติดตามดูแล้วกันนะฮะชั่วโมงหน้านะครับกับผมดีเจอ้นอัตพงศ์อัตกิจกุลครับ
ดีเจอ้น The Barrier เผ่าพันธุ์นักล่าผู้ฝ่าทุกขวากหนามจนค้นพบพลังแห่งการปัดป้อง
เย้เย้เย้ กลับมาอีกแล้วนะฮะกับต้นชั่วโมงที่สองนะครับกับผมดีเจอ้นอัตพงศ์อัตกิจกุลนะครับกับช่วง Seed Insomnia นั่นเองนะฮะก็ยังเหลือกันอยู่อีกสองชั่วโมงนะครับซึ่งแน่นอนว่าปกติชั่วโมงที่สองเนี่ยผมมักจะหา topic อะไรบางอย่างนะฮะมาเรียกว่ามาแชร์ไอเดียหรือว่ามาเล่นกับคุณผู้ฟังนั่นเองนะฮะซึ่งครั้งนี้เนี่ยจากครั้งที่แล้วที่ ผมได้เกริ่นมาตั้งแต่ชั่วโมงช่วงที่แล้วนะครับก็ แน่นอนว่าครั้งนี้อาจจะเศร้านิดนึงนะครับเพราะว่าเรียกว่า ผมได้เห็น เอส เอ็ม เอส หนึ่งนะฮะเรียกว่าส่งเข้ามาบอกว่าขอเพลงเพลงหนึ่งซึ่งเป็นเพลงที่เศร้ามากแล้วเขาบอกว่าตอนนี้อยากจะให้กำลังใจเขาหน่อยนะครับซึ่ง ข้อความมันจะเป็นอารมณ์ประมาณว่าเขาบอกว่าเขารู้สึกว่าเขา เลิกกับคนคนหนึ่ง ทั้งที่เขารู้สึกว่าเขายังมีความรู้สึกดีต่อกันอยู่เออผมก็เลยอยากจะมาเป็น topic แล้วกันอยากจะให้มาแชร์ไอเดียแล้วกันนะฮะซึ่งผมสำหรับผมนะฮะผมรู้สึกว่าความรักเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เอ่อเรียกว่าสุดจะละเอียดอ่อนแล้วก็ลึกซึ้งมากนะฮะก็ต้องบอกว่ากว่าความรักของคนสองคนจะจะเขาเรียกจะจะมาผลิดอกหรือว่าทำให้มันรู้สึกว่ามันงดงามเนี่ยมันต้องมีปัจจัยอะไรหลายๆอย่างนะฮะซึ่งระหว่างทางเนี่ยมันไม่มีทางที่เราจะคิดว่ามันเอ่อจะโรยด้วยกลีบกุหลาบหรือว่ารู้สึกว่าจะมีความสุขตลอดเวลาแน่นอนว่ามันจะต้องมีอุปสรรคต่างๆนะครับเรียกว่าผ่านเข้ามาเสมอนะฮะก็เรียกว่าไม่ต้องแปลกใจเลยที่บางครั้งจะได้เห็น คนที่คิดว่า จะรู้สึกเจ็บหรือว่ารู้สึกเสียใจนะฮะกับความรักที่เขาคิดว่ามันต้องสวยงามหรือว่า perfect หรือว่าจะต้องสมบูรณ์แบบอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ก็แน่นอนว่ามันไม่มีใครนะครับที่อยากให้ความรักเดินทางไปถึงจุดจบนะฮะที่ได้ยินคำว่า เฮ้ยเราเลิกกันเถอะ นะฮะแน่นอนนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยบางคนหรือบางคู่ก็เลิกรากันไปนะครับทั้งทั้งทั้งที่เขาก็ก็ยังรักกันอยู่นะฮะก็ผมว่ามันเป็นความรู้สึกที่ บรรยายไม่ถูกเลยนะมันเป็นความรู้สึกที่เอออยากอยากจะรู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับก็เลยอยากจะถามเพื่อนๆแล้วกันนะครับว่าเคยมีใครบ้างไหมเนี่ยที่มีประสบการณ์เลิกกับใครคนหนึ่งนะฮะทั้งทั้งที่ยังรักกันมาก บ้างหรือเปล่านั่นเองเออ เป็น topic ที่ผมว่าน่าจะตรงใจหลายคนนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยก็น้องคนนี้คนหนึ่งแหละที่ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามานะฮะ ก็อยากจะรู้แล้วกันมาแชร์ไอเดียกันแล้วกันนะฮะ ส่งมาเลยนะฮะที่ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดห้า แล้วเดี๋ยวผมก็จะมานั่งอ่านให้ฟังแล้วกัน ว่าแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง และอาจจะมีข้อคิดเห็นอะไรดีๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองอ่าลองหาดู แล้วก็อาจจะมีความคิดเห็นดีๆจากตัวผมเองด้วยนะครับ ไม่รู้ดีหรือเปล่านะ <laughs> เออ ก็จะลองเสนอละกันนะครับ ก็อย่าลืมนะฮะ ส่งมาเลยนะครับ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะครับ ใครเคยมีประสบการณ์นะครับ เลิกกับใครคนหนึ่งทั้งที่เรายังรักกันมากบ้างหรือเปล่านะครับ ส่งมาเลยนะครับ แล้วก็ใครนะฮะอยากโทรมาคุยหลังไมค์นะฮะ ก็โทรมาได้นะครับ ศูนย์สองสองสี่ห้าเจ็ดหนึ่งแปดสาม นะครับ ตอนนี้มีผลงานเพลงเพราะๆเลยนะฮะ จากพี่ดาเอ็นโดรฟินนั่นเองครับ ซึ่งก็เพิ่งมาโปรโมทคอนเสิร์ตของเธอไปนะครับ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานี่เองนะฮะ ซึ่งตอนนั้นผมเองก็อยู่ด้วยเลย เธอเป็นเรียกว่าเป็นสาวที่มากด้วยความสามารถจริงๆนะฮะ ตลอดเรียกว่า เจ็ด ปีที่ผ่านมานะครับ ครั้งนี้เป็นคอนเสิร์ตที่เธอตั้งใจมากนะฮะ เรียกว่าลงรายละเอียดทุกอย่างเลยนะฮะ ก็อย่าลืมไปติดตามกันได้ละกันนะฮะ แต่ตอนนี้ไปฟังเพลงของเธอกันก่อนเลยนะฮะ กับเข้าใจฉันไหมนะครับ เป็นการ featuring กันครั้งแรกด้วยนะครับ กับพี่ตู่ภพธรนะครับ แล้วก็จะมีผลงานจากฝ้ายแอมไฟนะครับ เปลี่ยนแฟนหลายหน ไม่ใช่คนหลายใจนะจ๊ะ ไปฟังกันเลย
Seed Insomnia.
กลับมาซี้ดกันต่อนะครับ กับตอนนี้ก็ตีสี่ครึ่งแล้วนะฮะ ก็ยังอยู่กับผมดีเจอ้นอัตพงษ์อัตกิจกุลอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับ อ่ะ พูดถึงตอนนี้เลยดีกว่า ผมเพิ่งอ่านข้อความนะฮะ ซึ่งดูท่าทางจะซีเรียสนะน้องคนนี้นะครับ เขามาขอความเห็น เขาบอกว่า เอ่อ พี่อ้นคะ หนูอยากถามว่าเวลาหนูคุยกับเพื่อนหนูเนี่ย หนูผิดไหม ทำไมเขาไม่เข้าใจเราบ้าง เจ็บสุดตอนเขาบอกว่าหนูเป็น เอ่อ หนูเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่มีนอนะคะ <laughs> เออ ทั้งที่เราคิดกับพวกนั้นเป็นแค่เพื่อน อ่า ให้คำตอบหนูหน่อยนะคะ ก็สำหรับพี่นะ พี่เข้าใจทั้งสองฝ่ายเลยนะ ว่า เอ่อ เขาก็รู้สึกเอาอย่างแรกคือเราต้องมองเปลี่ยนทัศนคตินิดหนึ่งนะฮะ มองในแง่ดีก่อนละกัน ถ้าเกิดว่าเขาไม่รู้สึกว่า อ่า เขาเป็นห่วงเรา หรือว่าเขารู้สึกรักเรา หรือว่า อ่า เรียกว่ารู้สึกดีกับเรา เขาคงไม่มานั่งหึงเราหรอก จริงไหม เออ นะฮะ จริงๆที่เขาทำไปก็คือเขารู้สึกว่า เอ่อ เขาหึงนั่นแหละ ไม่ใช่หรอก เออ แค่เราเปิดใจแล้วก็คุยกัน เคลียร์กัน อ่า หรือว่าพูดกันตรงๆนั่นเอง หรือไม่ก็ถ้าเกิดว่าอยากให้รู้สึกว่า อ่า เขาเรียกอะไรอะ ไม่ไม่ ไม่รู้สึกว่าผิดใจกันนะฮะก็เรียกว่า พูดกันตรงๆทุกเรื่องเลยเอาคนนั้นมานั่งคุยกันเลยสามคนมาเที่ยวเล่นกันเป็นแก๊งเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันเลยก็ได้นะนะเออใช้ได้อยู่นะเออก็กลายเป็นเพื่อนสนิทกันเลยนะฮะเรียกว่าทุกอย่างมันสามารถเคลียร์แล้วก็คุยกันได้นะครับก็คือจบกันที่เราคุยกันนะฮะแล้วว่าชัดเจนซึ่งกันและกันนั่นเองนะครับก็แค่นั้นแหละไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับอย่างน้อยก็มองในแง่ดีแล้วกันเพราะเขาหึงเราเพราะเขายังรู้สึกดีกับเราอยู่นะครับเขาเลยอ่าเรียกว่าอาจจะ แสดงความ อ่าความรู้สึกอย่างนี้ออกมานั่นเองนะ อย่าคิดอะไรมากนะจ๊ะเออนะโอเคพูดถึง topic กันดีกว่านะครับซึ่งผมเองก็ได้เกริ่นมาตั้งแต่ชั่วโมงอ่าต้นชั่วโมงแล้วนะครับ กับอ่าประสบการณ์แล้วกันมาแชร์ไอเดียกันนะฮะว่าคุณผู้ฟังคนไหนนะฮะเคยเลิกกับใครคนหนึ่งแล้วหรือเปล่าทั้งที่ทั้งทั้งที่คุณเนี่ยยังรู้สึกว่ายังรักกันมากเออนะฮะก็มีส่งเอ่อคนส่งข้อความมาเยอะแยะเลยนะครับแต่ผมจะ ค่อยๆไล่อ่านละกันนะครับอ่ะมาคนนี้ก่อนเลยละกันเขาบอกว่า ยังรักเธอเสมอไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะครับถึงแม้ว่าเราจะเคยแต่งงานกันไปแล้วแต่สาเหตุที่หย่าสามีก็เพราะว่ายังลืมเธอไม่ได้จนถึงทุกวันนี้ต้องอยู่อย่างเดียวดายเพียงลำพังเพราะคำว่าลืมเธอไม่ได้และไม่อยากจะลืมมันนั่นเอง โอ้ยแค่ฟังก็ ซี้ดซาดแล้วนะฮะเข้าใจถึงความรู้สึกเลยนะครับอ่ะมาถึงข้อความที่สองดีกว่าเขาบอกว่าความจำเป็นทำให้เราต้องคบกันต่อ ทั้งทั้งที่ความสัมพันธ์ของเราไม่เหมือนเดิมแล้วมันน่าเศร้านะยิ่งไกลก็ยิ่งเจ็บเออรู้สึกได้เลยว่ายิ่งเจ็บจริงๆนะฮะก็หัวนี้นี่ หนักกว่าอีกนะคือเหมือนอารมณ์ว่าเอ่อเราไม่ได้รู้สึกอะไรต่อกันแล้วนะครับแต่เราก็ยังจะต้องคบกันต่อเพราะมีความจำเป็นบางอย่างเออเหมือนกับว่าเราต้องอยู่กับคนที่เราไม่ได้รักอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะฮะเอออันนี้ก็รู้สึกว่าเจ็บกว่านะครับอ่ะ มาพูดถึงนี้บ้างดีกว่าเขาบอกว่าตอนนี้ก็เป็นอยู่ค่ะรักเขามากไม่รู้ว่าเขาก็รักเรา แต่ก็ต้องแต่งงานกับคนอื่นเพราะมีเหตุจำเป็นอยากอธิบายให้เธอเธอมีรอเรือด้วยนะกาลัน <laughs> อยากให้เธอเข้าใจนะฮะว่าไม่ได้ไปหลอกเธอแต่มันก็มีเรื่องจำเป็นที่ต้องแต่งกับคนอื่นนะเออมีชื่อเลยนะแต่ขออุบอิบไปก่อนละกัน <laughs> ไม่บอกออกแล้วฮะอ่ะอันนี้ก็ อาจจะมีเรียกว่าคุมถุงชนหรือเปล่า <laughs> เออยังมีอยู่อีกนะนะฮะอ่ะ คนนี้เขาบอกว่าระหว่างคนที่คุณไม่โอ้อันนี้มี topic อ่า topic ตั้งขึ้นมาเองด้วยนะฮะเขาบอกว่าระหว่างคนที่คุณไม่รักนะครับแต่ต้องอยู่ด้วยกันกับคนที่คุณรักนะครับแต่เป็นได้แค่เพื่อนกันคุณคิดว่าใครต้องเจ็บกว่ากันโอ้พระเจ้า เออ เรียกว่าถามย้อนผมเลยนะครับ <laughs> ดีมากฮะเอ่อ สำหรับผมนี่เดี๋ยวค่อยตอบทีเดียวดีกว่านะกันนะฮะเขาบอกว่าระหว่างคนที่คุณไม่รักแต่ต้องอยู่ด้วยกันกับคนที่คุณรักนะฮะแต่เป็นได้แค่เพื่อนกันอันไหนเจ็บกว่ากันโอ้โห นะฮะ อันนี้รู้สึกว่าเจ็บแทนเลยอ่ะมาถึงอันนี้บ้างโอ้โหนี่มาเป็นเพลงเลยง่ายๆสั้นๆ เจ็บแต่จบครับเออของพี่ออฟเลยนะฮะมาง่ายๆเลยนะครับอ่ะต่อไปเขาบอกว่าเจ็บทั้งคู่ค่ะทั้งที่ใจยังโหยหายังอยากอยู่ด้วยกันทุกวินาทีทุกนาทีแต่ว่ามันทำไม่ได้อยากได้ยินเสียงโทรศัพท์ก็โทรไม่ได้แค่คิดก็เจ็บแล้วค่ะเออสงสัยเงินหมดนะครับ <laughs> ก็เติมสิจ๊ะ <laughs> ไม่ใช่นะฮะอ่ะคนสุดท้ายบ้างแล้วดีกว่านะครับอันนี้ตัดมาคร่าวๆแล้วกันนะครับเขาบอกว่าเครียดมากๆเลยค่ะแฟนไม่ยอมง้อนะฮะจนในที่สุดก็เลิกกันแต่ยังรักเขาอยู่อันนี้ออกแนวอ่าร้อยแฟนมาง้อนั่นเองนะฮะคือถ้าเกิดง้อปุ๊บอ่าเรียกว่าเสนอเรียกว่าแต่งตัวใส่รองเท้าแต่งตัวกลับไปตั้งนานแล้วแค่รอมาง้อเท่านั้นแหละเออทำไมไม่มาสักทีนะเออนะฮะอ่ะ พูดถึงความรักกันในด้านมุมนี้บ้างดีกว่าคือเรายังรักกันอยู่แต่ว่า เราต้องเลิกกันนะฮะจริงๆสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าอ่า ความรักเนี่ย ยังไงมันคือการที่เราเอ่อเข้าใจซึ่งกันและกัน โดยที่บางทีเนี่ยอ่าเราอาจจะ มี เรื่องบางอย่างนะฮะที่อ่าเรียกว่าผ่านเข้ามาในชีวิตทุกอย่างที่มันเป็นอุปสรรคเนี่ยมันคือบททดสอบหนึ่งนะฮะซึ่ง เราต้องคิดนะฮะถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ยเราผ่านอุปสรรคที่ ยากมันต้องมียากขึ้นมาอีกแล้วก็ยากมากไปอีกเราไม่รู้ว่ามันจะยากที่สุดเมื่อไหร่นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราผ่านทุกอย่างมาได้หมดแล้วพอเรานึกย้อนกลับไปได้นะฮะเราจะรู้สึกว่าความรักของเราเนี่ยมันแน่นแฟ้นแล้วก็เป็นรักที่สวยงามมากเลย นะ เพราะว่ามันได้ผ่านบททดสอบที่ยากลำบากมาด้วยกันเยอะมากนะฮะบางทีการที่เรารู้สึกว่าอ่าคือการเอ่อความรักเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่รักกันอยู่ด้วยกันชอบกันมันจะมีหลายปัจจัยที่หลายๆอย่างที่เป็นตัวอ่าเรียกว่าเป็นตัวค้ำจุนนะฮะความรักนั่นเองนะครับซึ่งเราไม่ได้แค่บอกว่าเรารู้สึกรักอย่างเดียวมันอาจจะมีเรื่องอื่นบางคนน่ะมีเรื่องศาสนาเข้ามาด้วยนะเออผมยังงงเลยมีมีข้อความเขาบอกว่าอ่ารักกันแต่ว่าต้องเลิกกันเพราะเกี่ยวกับเรื่องศาสนาบางคนเกี่ยวกับเรื่องเอ่อเรียกว่าครอบครัวทางบ้านนะครับคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างนี้เออมันมีหลายอย่างนะครับก็เรียกว่าเป็นมีปัจจัยหลายๆอย่างแต่แน่นอนว่าอย่างหนึ่งที่เราจะผ่านไปได้คือการที่เราเข้าใจกันและกันแล้วก็เรียกว่าสู้ต่ออุปสรรคนั่นเองนะครับไม่ว่าอะไรจะผ่านเข้ามานะฮะเราต้องผ่านมันไปให้ได้นะครับถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเออเรา เรารักคนนี้จริงๆนะครับยังไงสักวันหนึ่งเนี่ยเราต้องผ่านจุดนี้ไปให้ได้แล้วก็ที่สำคัญหนึ่งที่ที่ผมมั่นใจว่าคนที่รู้สึกดีกับใครคนหนึ่งแบบแท้จริงด้วยใจบริสุทธิ์เนี่ยเขาจะจำความรู้สึกที่ดีๆนะฮะความทรงจำที่ดีๆของคนคนนั้นนะฮะไว้ได้ตลอดนะครับส่วนเรื่องที่ไม่ดีเนี่ยเขาเลือกที่จะไม่จำนั่นเองเออ นะครับ ยังไงก็ให้กำลังใจละกันนะครับยังไงความรักก็ยังคงเป็นสิ่งที่สวยงามนะฮะแล้วบางบางทีเนี่ยถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้คบกันด้วยการที่เราตกลงด้วยความเป็นแฟนกันนะฮะยังไงเราก็ยังมีความรักเรียกว่าให้แก่กันได้นะครับเพราะว่ายังไงความรักก็เป็นสิ่งที่สวยงามที่ผมเคยบอกไว้แล้วอาจจะเป็นความรักแบบเพื่อนหรืออะไรก็ตามครับแต่ที่แน่ๆคือสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าแฟนเก่าของเราเนี่ยที่เรารู้สึกว่าเรารักมากถ้าเกิดว่าหนึ่งเราไม่ได้เอ่อเรียกว่าเราแยกทางกันนะฮะแต่ถ้าเกิดเราแยกทางด้วยดีด้วยความที่เราเข้าใจกันแค่เราไม่ได้เอ่อใช้ชีวิตด้วยกันแต่ว่าเรายังมีความรักด้วยกันอยู่นะฮะเขาจะกลายเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณเลยนั่นเอง นะครับ พยายามเคลียร์ให้จบมีอะไรคุยกันแล้วกันนะฮะแต่ก็ต้องเข้าใจเรียกว่าอาจจะต้องเข้าใจอารมณ์ของอีกฝ่ายหนึ่งบางคนขี้งอนเวลาแบบอ่าเรียกว่ามีปัญหาปุ๊บหนี ทิ้งไว้ก่อนก็ต้องเข้าใจนะฮะทุกอย่างมันอยู่ที่ความเข้าใจแล้วก็เคลียร์เปิดอกคุยกันนั่นเองนะครับอ่ะก็ให้กำลังใจแล้วกันนะฮะสำหรับความรักของทุกคู่เลยนะครับอ่ะ ก็อยากฟังเพลงอะไรนะครับเกี่ยวกับความรักเกี่ยวกับเศร้าๆหวานๆอะไรก็อยากจะแนะนำอะไรส่งมาแล้วกันนะครับ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะครับผมเองก็เป็นตัวแทนแล้วกันเป็นสื่อกลางเรียกว่าจะมาอ่านข้อความหรือว่าอะไรอ่าเรียกว่าอ่าแปลกๆหรือว่าต้องการจะสื่ออะไรเดี๋ยวผมจะเป็นตัวแทนสื่อจากใจหนึ่งไปสู่ใจหนึ่งให้นะจ๊ะ รู้สึกว่า แอร์เย็นเย็นรู้สึกว่าแอร์ดังมาก เสียงเงียบรู้สึกว่ามุกแป๊กหรือเปล่านะเออโอเคเอาละฮะตอนนี้ผมมีผลงานเพลงนะครับเพราะๆมาให้ฟังเหมือนเดิมเลยนะครับอ่าสำหรับเพลงอ่า เรียกว่าให้กำลังใจคนที่สมหวังแล้วกันนะครับกับเพลงของปราโมทประธานนั่นเองนะฮะกับเพลงที่รักนะครับ featuring กับแพตตี้อังสุมาลินด้วยนะครับอันนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับแล้วก็ยังมีผลงานจาก Crescendo นะครับความจริงในใจแล้วก็ยังมีผลงานจากสามสาวเลยฮะกิฟฝนแล้วก็นุ้ยนะฮะกับไกลเท่าเดิมนะครับอย่าลืมนะฮะอย่าฟังอ่าอย่าฟังเพลงอะไรนะครับ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดห้า ส่งเข้ามาเลยนะจ๊ะ เอาละฮะตอนนี้ก็เรียกว่าเข้าสู่ท้ายชั่วโมงที่สองแล้วนะครับขอขอบคุณเลยนะครับที่อยู่ด้วยกันมาตลอดสองชั่วโมงเลยนะฮะก็ยังอยู่กับผมนะครับอีกหนึ่งชั่วโมงก็คือชั่วโมงหน้านั่นเองชั่วโมงสุดท้ายแล้วนะครับผมเองก็จะได้กลับบ้านไปนอนนั่นเอง นะฮะคุณผู้ฟังหลายท่านก็เรียกว่าคงกำลังจะเตรียมตัวนะครับตื่นขึ้นมาเพื่อจะไปทำงานกันแล้วนะฮะอ่ะพูดถึงข้อความกันหน่อยดีกว่าน้องคนเมื่อสักครู่นี้นะฮะที่เขาได้ถามผมมาซึ่งนี้เขาก็บอกมาบอกว่าเอ่อพี่อ้นคะก็คราวนี้เป็นไปหนักกันเลยครับเพราะว่าเขาไม่โทรมาสี่วันแล้วค่ะ เออเจ็บปวดเพราะตอนนี้คงได้เป็นแค่แฟนเก่านะฮะก็อย่าไปคิดอะไรมากครับน้องพี่ก็ เรียกว่าแนะนำละกัน เพราะว่า สี่ วันนี้จริงๆแล้วสำหรับบางคู่หรือว่าบางชีวิตเนี่ยเขาถือว่าเป็นเวลาที่สั้นมากเลยนะฮะ บางทีก็อาจจะบางคนไม่ได้ติดต่อกันเลยนะครับ ยาวเป็นเดือนก็มีนะครับ ก็อย่าเพิ่งไปคิดมากอนาคตมันยังมีอะไรเกิดขึ้นตั้งเยอะตั้งแยะนะฮะ ก็อย่าเพิ่งไปซีเรียสกับมันนะครับ เรียกว่าปล่อยบางทีเวลาเนี่ยมันจะเป็น จุดหนึ่งหรือว่าเป็นเขาเรียกอะไรเป็นกุญแจดอกหนึ่งนะฮะที่ช่วยแก้ไขสถานการณ์ให้ดีที่สุดนะครับ ก็ปล่อยให้เวลามันเป็นไปละกัน นะฮะ อย่าเพิ่งไปเครียดกับมันนะครับ มีเรื่องอื่นให้เรากังวลอีกตั้งเยอะตั้งแยะนะครับ เรื่องคุณพ่อคุณแม่เรื่องการเรียนเรื่องการงานอะไรต่างๆหลายอย่างนะฮะ ไปสนใจในด้านนั้นตอนตอนนี้ก็เรียกว่าแบ่งอะไรอะสติหรือว่าความสนใจไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งดีกว่านะครับอ่ะอ่ะฮะชั่วโมงหน้าอยู่กับผมเหมือนเดิมแน่นอนนะครับ ดีเจอ้นนะครับ ก็อยากฟังเพลงอะไรเลยเหมือนเดิมเลยนะครับ สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ส่งเข้ามาเลยครับ
ดีเจอ้น The Barrier เผ่าพันธุ์นักล่าผู้ฝ่าทุกขวากหนามจนค้นพบพลังแห่งการปัดป้อง
ยังอยู่ด้วยกันนะครับกับดีเจอ้นอัตพงษ์อัตกิจกุลนะครับกับอีกหนึ่งชั่วโมงสุดท้ายนะครับซึ่งชั่วโมงนี้ก็ยังมีกิจกรรมดีๆนะฮะเดี๋ยวจะมาบอกคุณผู้ชมแล้วกันนะฮะประชาสัมพันธ์กันนะครับส่วนใครนะครับอยากฟังเพลงอะไรเลยนะฮะก็ส่งมาเลยนะฮะที่ สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะครับหรือว่าจะโทรมาคุยกันหลังไมค์ก็ได้นะครับ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สาม นะครับแต่ว่างดปรึกษาเรื่องทรัพย์สินเงินทองนะจ๊ะ ช่วงนี้กำลังช็อตอย่างหนักเลยนะครับอ่ะมีหลายคนก็ส่งข้อความอ่า เอส เอ็ม เอส นะครับส่งเข้ามาขอเพลงกันมากมายเลยนะฮะผมเองก็พยายามจะ list เพลงให้ เรื่อยๆแล้วกันนะครับเท่าที่ได้เลยตอนนี้หนึ่งชั่วโมงจะอัดให้เต็มที่เลยนะฮะตอนนี้มีเพลงปลายสายรุ้งนะครับจาก Paradox นะครับแล้วก็อีกเพลงหนึ่งนะฮะ Basket Band นั่นเองนะครับอีกครึ่งของหัวใจนะครับเหมือนเดิมอยากฟังเพลงอะไรนะฮะ สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ส่งเข้ามาเลยแล้วกันนะครับ ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะฮะต้องขอแสดงความยินดีกับชาวราชบุรีด้วยนะฮะซึ่งครั้งนี้นะครับ Seed Show ของเราเดือนพฤษภาคมนะครับก็จะไปจัดกัน ที่นั่นเลยนะครับที่จังหวัดราชบุรีแน่นอนนะฮะแล้วก็เรียกว่าจังหวัดใกล้เคียงนะฮะสามารถไปมันกันได้เลยนะครับกับ Seed Show ครั้งที่เจ็ดสิบเก้าของเรานะครับซึ่งครั้งนี้เราได้ขนทัพศิลปินหรือว่าชั้นนำของประเทศของเราเลยนะฮะไปอย่างมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Singular My No More Tear กาลา Polycat และก็ยังมี The Rich Man Toy อีกด้วยนะฮะก็เรียกว่าไปมันกันได้เลยในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้นะครับบริเวณลานจอดรถนะฮะหน้าโรบินสันราชบุรีนั่นเองนะฮะแล้วก็แน่นอนนะครับที่เกิดขึ้นทุกครั้งเลย The Seed Show Audition นะครับก็ได้รับเกียรติด้วยนะครับจากพี่ๆวงกลานะฮะมาเป็นกรรมการตัดสินผลงานของน้องๆชาว Seed นะครับที่มีผลงานสุดซี้ดกันอีกด้วยนะครับ น้องๆท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับอยากจะติดต่อสอบถามข้อมูลนะฮะก็คลิกมาเลยนะฮะ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไอ แอม ซีด นะครับ I A M S E E D นะครับหรือว่าโทรมาสอบถามได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สี่ หก เจ็ด สี่ หนึ่ง หก สอง สอง ได้เลยนะครับแล้วก็มาลุ้นกันเลยนะฮะว่าจะมีใครนะครับที่ได้เข้ารอบนะครับแล้วก็จะได้โชว์นะครับกับศิลปินระดับประเทศเลยนะจ๊ะตัวเองเออรับรองเลยนะครับว่างานนี้ชาว Seed ได้มันกันลั่นราชบุรีอย่างแน่นอนนะครับขอขอบคุณด้วยนะฮะกับรถจักรยานยนต์ Yamaha ที ที เอ็กซ์ หัวฉีดอัจฉริยะ One to Call จาก เอ ไอ เอส ชีวิตอิสระในแบบคุณบะหมี่ชงกึ่งสำเร็จรูปควิกแสบแสบเข้าเส้นเครื่องดื่มกระทิงแดงและทรีบอร์ดแบนครับ และนี่คือเกือบนะครับจากบุรินทร์บุญวิสุทธ์นะครับก่อนหน้านี้ก็ยังมีรักแท้ไม่แพ้ระยะทางนะฮะจาก Circle Green แล้วก็ยังมีผลงานเพลงนะครับจากเป็นซิงเกิลแรกเลยนะครับของเขาเลยเป็นน้องชายผมเองนะฮะเจมส์สุภวิชนั่นเองนะฮะวิชมีชอช้างด้วย นะฮะเจมส์สุภวิชนั่นเองนะฮะกับกอดสักทีคงหายหรือว่าเจมส์ AF8 นั่นเองนะครับเอาละฮะตอนนี้ห้านาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับก็เหลือสิบนาทีก็จะหมดเวลาของผมแล้วนะฮะดีเจอ้นอัตพงษ์อัตกิจกุลในชั่วโมงนี้แล้วนะครับแล้วก็ทั้งหมดเลยใน Seed Insomnia ขอขอบคุณด้วยนะฮะทุกข้อความนะครับที่อยู่กับผมมาตลอดเลยนะฮะสามชั่วโมงเต็มเลยนะครับแล้วก็อ่าเรียกว่าความรู้สึกดีๆที่มอบให้แก่กันนะฮะไม่ว่าจะเป็นสายหลังไมค์ด้วยนะครับโอเคนะฮะแล้วก็มาเจอผมอีกทีนะฮะก็เป็นวันอาทิตย์เลยนะครับช่วงเวลาอ่าบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นนะครับก็จะโซโล่เดี่ยวเลยนะครับแล้วก็จะเจออีกทีตอนช่วงรายงาน อันดับนะฮะ Seed Chart Top ยี่สิบด้วยนะครับกับ ดี เจ Day นะครับถ้าเกิดไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนื่องจาก ดี เจ บัสของเราไปเที่ยวญี่ปุ่นแหละเออนะฮะอยากได้อะไรก็ทวิตไปบอกเขาแล้วกันนะครับเอออ่ะโอเคนะฮะหลังเบรกนะครับผมมีอีกสองเพลงนะครับเพราะอ่าเตรียมต้อนรับนะฮะรุ่งอรุณนะครับให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านเลยนะฮะคือผลงานเพลงจากเตชินนั่นเองครับเพื่อนคู่ชีวิตแล้วก็มีเจสเซเตอร์อ่า featuring กับแพรวคณิตกุลนะครับพรุ่งนี้ไม่สายเป็นเพลงประกอบละครรักปาฏิหาริย์ด้วยนะฮะซึ่งวันนี้ผมเองก็ต้องลากันไปก่อนแล้วขอพูดด้วยอะไรดีอรุณสวัสดิ์คุณผู้ฟังทุกท่านนะฮะแต่ว่าราตรีสวัสดิ์นะครับดีเจอ้นต้องกลับไปนอนแล้วนะครับเจอกันอีกทีนะฮะวันอาทิตย์ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ